สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมเพื่อนๆ วันนี้ทอฝันก็ มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆในการ ในการถนอมอาหาร กล้วย นะคะ กล้วยหอมหวีใหญ่ๆมีทั้งหมด สิบสองผล ในเครือในหวีเดียวกันนะคะดูหัวจุก หัวจุกเครือ ใหญ่มากค่ะ นะคะ ใหญ่มากในเมื่อมันใหญ่มากมันก็ทำให้เรา กินไม่หมดเนาะพอกินไม่หมด จากที่เมื่อ ถวายเอาไปถวาย ซื้อมาตอนตอนวันพระเอามาถวายพระขึ้นหิ้งแล้วก็จะเป็นลูกช้าง นะคะ เอาลงมากิน โหจะทันไหมเนี่ยนะคะ วันหนึ่งก็อย่างมากก็คงประมาณสองผลเช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง แล้วถ้ามากกว่านั้นมันก็ไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะนั้นต้องจัดการไม่ให้สุกถ้าสุกไปกว่านี้ก็คงจะไม่อร่อยนะคะมันจะกลายเป็นงอมและกลายเป็นเน่า <laughs> ซึ่งซึ่งก็เสียดายของนะคะหวีหนึ่งเมื่อวานวันพระซื้อมาเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาทก็เนี่ยถือว่าเยอะนะคะ คือเวลาขึ้นหิ้งเนี่ยเราต้องใช้เต็มหวีใช้ ส่วนเดียวก็ไม่ได้ที่จริงเขาขายเป็นส่วนๆนะคะ ห้าผลหกผลอะไรประมาณเนี้ยก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าบาท ซึ่งปกติถ้าไม่ใช่วันพระเราก็จะอาจจะซื้ออย่างนั้นแต่ที่วันพระก็ นำมาถวายท่าน พระ ถวายพระให้ นอกจากไปทำบุญตักบาตรแล้วก็เรามาถวายพระที่บ้านนะคะก็ให้เต็มหวี เพื่อ ในความเชื่อว่าเพื่อความเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุข <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ก็พยายามทำนะคะถวายผลผลไม้เป็น กล้วยส้มมะม่วงอะไรประมาณนี้ประมาณก็ เลขคี่นะคะหนึ่ง หรือสามอย่างหรือห้าอย่างหรือเจ็ดอย่างหรือเก้าอย่างอันนี้ก็ตามตำรา ที่บรรพบุรุษบอกมาแบบ คนจีนนะคะเชื้อสายจีนเขาก็จะบอกไว้อย่างนี้แต่ว่าอันนี้ก็ ก็แล้วแต่ทาง ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆก็จะมีความเชื่อยังไงนะคะทีนี้ เมื่อทานไม่หมดแล้วทำยังไงทอฝันก็พยายาม จะห่อนะคะจะห่อด้วยกระดาษเก็บเดี๋ยวจะไปใส่ตู้เย็นไว้เพราะต้องหยุดการการสุกของเขาให้ได้ตัดออกมาให้หมดตัดออกจากตรงนี้ให้หมดนะคะ หัวหวีเนี่ยให้หมดแล้วเสร็จแล้วก็ห่อกระดาษกระดาษที่มีอยู่ไม่ต้องซื้อค่ะนะคะเก็บหัวมันก่อนนะคะเก็บหัวมันก่อนนะคะ เก็บกระดาษที่หัวก็เล็กๆเนี่ยประมาณ เอ สี่ นะคะ โบชัวหรืออะไรแล้วแต่กระดาษที่มีถ้าจะห่อสะดวกก็หนังสือพิมพ์แต่ตอนนี้เราไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ ก็ใช้กระดาษที่มีอยู่นะคะอันนี้นี่ห่อหลายครั้งนะคะอันนี้ห่อกล้วยน้ำว้าจะง่ายแต่พอห่อกล้วยหอมนี่จะยากหน่อยเพราะว่าเขาจะยาว ก็ได้นะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็ใช้ยางรัด รัดหัวท้าย นะคะ ยางแกงที่บ้านก็จะซื้อยางไว้ ถุงเยอะๆเวลาไป แมคโครนะคะยางจะเยอะมากนะคะยางวิธีการเก็บยางก็เหมือนกันนะคะยางเนี่ยใส่กระปุกไปเอาแป้ง แป้งใส่ลงไปด้วยแป้งมันก็ได้นะคะใส่ลงไปเพื่อให้เขาไม่เปื่อยนะคะถ้าเก็บไว้อย่างเงี้ยนานๆถ้าโดนความร้อนอุณหภูมิขนาดอุณหภูมิในบ้านนะคะโอ้เดี๋ยวนี้ก็สามสิบกว่าขึ้นถึงสี่สิบบางครั้งนะคะ ยางมันจะเปื่อยมันก็จะใช้ไม่ได้เก็บยางไว้ให้นานๆต้องใส่แป้งลงไปด้วยนะคะแล้วก็เก็บไว้อย่างเงี้ยหากระปุกใส่นะคะ ที่บ้านก็จะใส่กระปุกอะไรประเภทเนี้ย นอกจากถนอมกล้วยถนอมถนอม ยางแล้วยังมีตรงนี้อีกนะคะอ่ะแถมให้ดู ดีหัวจุกมันเสียแล้ว นี่ค่ะนี่ถนอม นะคะ อันนี้เป็นเป็นของเล่นๆซื้อมาเล่นก็คือเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกอะไร ถังนม ให้เด็กๆเล่นนะคะ นะอันนี้ก็ ใส่ช้อนใส่ตะเกียบเพราะมันใหญ่มากใส่ตะเกียบได้ก็ใส่ เอ่อพอดีฝามันหลุดก็เลยใช้เทปติดติดติดเพิ่ม ฝามันหลุดนะคะไม่ให้ฝุ่นเข้านะคะเพราะที่บ้านจะเป็นบ้านต้นๆของหมู่บ้านก็จะรถ วิ่งวันละพันคันเพราะว่าทุกบ้านอย่างน้อยๆห้าร้อยหลังนี่ก็จะ อย่างน้อยๆมีรถ หนึ่งคัน นะแต่บางบ้านก็มีสองหรือสามคันเพราะนั้นก็จะวิ่งผ่านบ้านเราทุกคันเช้าเย็นเพราะนั้น พันคันนี่คงได้นะ นะคะ ก็ก็เลยต้องเก็บ ช้อนเก็บอะไรไว้ในนี้ล้างเสร็จแล้วเช็ดให้แห้งแล้วก็ใส่ไว้ในนี้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ กล้วยเก็บพอพอห่ออย่างนี้นะคะกล้วยเก็บ เก็บไว้อย่างนี้อย่างเดียวไม่พอเราไปใส่ตู้เย็นพยายามหากล่องกล่องผักใส่นะคะกล่องใส่ผักกล่องพลาสติกใส่ ก็เอามา ทานวันละ สองผลก็โอ้โห มันจะอยู่อย่างนี้เลยค่ะไม่มีสุก ไปกว่านี้ละนะคะ ถ้าถ้ากระดาษที่ห่อเรา ถ้ากระดาษที่ห่อเราไม่พอแล้วก็อาจจะใช้ซองแบบนี้ก็ได้นะคะทำยังไงก็ได้ที่จะปิดหัวปิดท้ายให้สนิทนะนี่ก็เก็บ นะก็ทำอย่างเงี้ยมานานแล้วก็จะรู้สึกว่าได้ผลคือได้ทานกล้วยที่ไม่งอมไปกว่านี้แล้วนะคะหยุดหยุดการงอมได้นะคะห่อใส่ซองก็ได้นะคะซองมันสั้นไปก็หาอะไรมาปิดเพิ่มนะคะ ห่อใส่กระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะอันนี้กระดาษจะดูช้ำๆหน่อยเพราะว่า ห่อมาหลายครั้งแล้วเราก็พับเก็บไว้นะคะถ้ามันยังใช้ได้อยู่ก็อันนี้ใช้กระดาษโบชัว อ่าส่วนนี้ซองซองอันนี้จะเปิดเปิดแบบเปิดเปิดปากมันนะคะเพราะเพราะนั้นก็จะไม่สูญเสียตรงหัวและท้ายก็ใส่ลงไปได้เลยแล้วก็พับนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปเสียบไว้ในตู้เย็นตรงไหนก็ได้ของตู้เย็นจะใส่ช่องฟิตแล้วกันแต่อยากถ้าถ้าอยากทานเป็นไอติมก็ใส่ช่องฟิตก็อร่อยดีนะคะ นะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งค่ะที่จะนำเสนอวันนี้ ค่ะทอฝันหกสี่ ชาแนล ขอบคุณที่มารับชมติดตามนะคะสวัสดีค่ะ